สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมกันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับที่เป็นคอเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเล่นในเวอร์ชัน Pc มาแล้วนะครับผมสำหรับ เกมนี้นะครับนั่นก็คือ Bright Memory นะครับผมมันเป็นเกม แนว shooting นะครับผม action shooting นะครับผมที่มีเวอร์ชันที่มีบนเวอร์ชัน Pc ก่อนหน้านั้นนะครับผมที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นสาวน้อยนะครับผมที่จะต้องผจญภัยต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดในรูปแบบต่างๆนะครับผมด้วยอาวุธนะครับผมที่ ที่มีทั้งอาวุธปืนนะครับผมดาบและถุงมือที่มีพลังวิเศษนะครับผมซึ่ง ถ้าดูในคลิปเนี่ยถุงมือเนี่ยเขาจะเหมือนจะปล่อยเป็นพลังงานบางอย่างออกมานะครับเพื่อนะครับผมผสมผสานการทำ combo ต่างๆนะครับผมในการโจมตี มอนสเตอร์นะครับผมยัง ในตัวเกมเนี่ยยังมี monster มากมายอีกหลายตัวเลยนะครับผมรวมไปถึงบอสนะครับผมที่จะมี การโจมตีและเคลื่อนที่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมตัวเกมเนี่ยผสมกับกราฟิกที่สวยงามนะครับผมเนื่องในเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่พัฒนาด้วย Unreal Engine โฟร์ นะครับผมเป็น Engine สำหรับสร้างเกมนะครับผมซึ่งเกมที่สร้างด้วยอ่า Engine นี้นะครับผมจะเป็นเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ของมือถือเนี่ยก็จะเป็น Unreal Engine ด้วยนะครับที่ใช้พัฒนาตัวเดียวกันกับของเวอร์ชัน Pc เลยนะฮะ จุดเด่นของตัวเกมนี้นะครับผมก็คือเกมเนี้ยนะครับผมมีผู้พัฒนาเพียงคนเดียวด้วยนะครับผมถือว่าสุดยอดมากนะครับผมมีผู้พัฒนาคนเดียวรับเละคนเดียวนะสำหรับเกมนี้นะครับผม Bright Memory นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับผมเนี่ยตอนนี้ตัวเกม ตัวผู้พัฒนาเกมนะครับผมก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าตอนนี้กำลัง พัฒนาเวอร์ชั่นมือถืออยู่นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดบอกมากมายนะครับแล้วก็ยังไม่มีรายละเอียดบอกว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะเปิดวันไหนอันนี้ยังไม่มีบอกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามเกมนี้ได้เลยนะครับในแท็บแท็บตัวเกมเนี่ยมีให้เราติดตามแล้วนะครับผมไป อ่าไปดูนะครับผมข่าวสารสำหรับเกมนี้ได้นะครับในแอปแท็บแท็บนะฮะซึ่งผมคิดว่าเกมนี้นะครับน่าจะถูกถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับที่ชอบเล่นเกมแนว ยิงปืนนะครับผมมุมมอง fps นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับผมซึ่งเราก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะทำออกมาได้เหมือนของเวอร์ชัน Pc หรือเปล่านะครับผมซึ่งในวิดีโอเนี่ยนะครับผมจะเป็นของเวอร์ชัน Pc นะครับผมซึ่งไม่ใช่ของ mobile แต่อย่างใดนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเฉยๆนะฮะ โอเคนะครับผมตัวเกม ตัวคลิปนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆสนใจนะครับก็อย่าลืมไปติดตามเกมนี้กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Like a Hellcat.